ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ธีระ กุศลสุข ประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนดงตาลวิทยา กล่าวแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ขอให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ธีระกุศลสุขนะครับ ปัจจุบันก็เป็นประธานชมรมศิษย์เก่าของดงตาลวิทยานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนดงตาลวิทยานะครับ ที่ปีนี้ครบรอบปีที่ หกสิบสี่ ของการสถาปนานะฮะ ก็ต้องบอกว่า สิบสี่ ปีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่ดงตาลวิทยาของเราจะเจริญเติบโตเนาะก้าวหน้ามาโดยตลอด แล้วก็พี่ก็คิดว่าก็คงจะก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ก็คงจะขอฝากไปยัง ศิษย์ศิษย์ปัจจุบันเนาะแล้วก็ศิษย์เก่าด้วยนะครับ ก็ ศิษย์ปัจจุบันก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับอนาคตของพวกเราก็คอยอยู่นะครับใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรก็ก้าวไปนะครับ ตาม ตามความฝันของตัวเองนะครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ตัวน้องนะครับ น้องอยากเป็นอะไรก็ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ไป หาความฝันให้ให้ให้ได้นะครับ ส่วนศิษย์เก่าก็ขอฝากไปยังศิษย์เก่าทุกรุ่นนะครับ Dongtanwittaya ตอนนี้เราก่อตั้งมา สี่สิบสี่ ปีนะครับ มีศิษย์เก่าจบไปก็ ตัวเลขก็น่าจะประมาณหมื่นคนเศษๆนะครับ ที่จบไปนะครับ ก็ถือว่าไปเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาตินะครับ ในทุกสาขาเนาะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Dongtanwittaya นะครับ มาเป็นสมาชิกของชมรมศิษย์เก่า Dongtanwittaya นะครับ กลับมาเยี่ยมมาเยียนนะครับ โรงเรียน Dongtanwittaya นะครับ เราจะมีกิจกรรมนะครับ มีโครงการดีๆ ที่จะให้ศิษย์เก่าที่จบไปนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ come back นะครับ กลับมา เยือน โรงเรียนของพวกเรานะครับ ก็ขอให้พวกเราติดตามกันต่อไปนะครับ เราจะมีกิจกรรมเพื่อเชิญชวนให้ท่านได้ เข้ามาเข้ามาร่วมกิจกรรมในการที่จะช่วยกันพัฒนาโรงเรียน Dongtanwittaya ของพวกเราต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกวันนี้ที่ได้มาเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนดงตาลหน่อยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มารับ มอบหมายในวันนี้นะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่วยเล่าประสบการณ์ที่ไปแข่งซีเกมให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับอ่าก็ครับประสบการณ์นะครับในครั้งนี้ครับก็เป็นปีแรกของผมนะครับก็ รู้สึกตื่นเต้นนะครับก็ ถึงจะได้เหรียญทองแดงมาก็ รู้สึกดีใจครับแต่เราน่าจะได้มากกว่านี้นะครับแต่ก็ อย่างน้อยเป็นเป็นประสบการณ์ไปครับก็ขอรอบหน้านะครับจะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรแล้วก็ทำธุรกิจอะไรค่ะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวดารารัตน์บุญภูมินะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่าการตัดผ้าแล้วก็ส่งส่งออกต่างประเทศก็คือจะมีประเทศลาวตอนนี้ได้ได้ประเทศประเทศลาวประเทศเดียวค่ะแล้วก็อ่าในประเทศแล้วเป็นเหมือนร้านค้าร้านค้าแบบขายส่งค่ะในในในประเทศไทย
แล้วก็อยากสอบถามความรู้สึกค่ะที่ได้เป็นศิษย์ดีเด่นประจำปีนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> รู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้ ใช่
ค่ะแล้วก็เอ่ออยากจะฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นต่อไปไหมคะ
ก็ขอให้ทุกคนอ่าตั้งใจเรียนแล้วก็แบบเผื่อจะได้แบบแบบพี่พวกพี่บ้างอะไร <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวแล้วก็ทำธุรกิจอะไรบ้าง
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติจีรเพ็ญนะครับ ตอนนี้ประกอบธุรกิจนะครับ เป็นโรงงานขนมเปี๊ยะลาวาครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจ้าสัวเปี๊ยะคัสตาร์ดลาวาครับ แล้วก็ประกอบธุรกิจอาหารทะเลครับ เป็นร้านอาหารทะเลบุฟเฟ่ครับ มีทั้งหมดสามสาขาครับ สาขาแรกอยู่ลพบุรี สาขาที่สองอยู่เซ็นทรัลเวสเกตครับ สาขาที่สามอยู่สระบุรีพระพุทธบาทครับ
แล้วก็อยากจะทราบความรู้สึกว่าที่ได้เป็นเอ่อศิษย์ดีเด่นที่โรงเรียนดงตาลประจำปีนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็ รู้สึกดีใจครับที่ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ลืม เพราะว่านี่ก็จบไปตั้งแต่เก้าปีที่แล้วแล้ว แต่ก็ยังแบบพวกอาจารย์ทุกทุกท่านก็ยังติดตามอยู่ แล้วก็ชื่นชมครับในความสามารถของเราครับ
แล้วก็อยากพี่อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นต่อไปไหมคะ
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับว่าถ้าเรามีความพยายามอะครับความสำเร็จอยู่ใกล้ๆใกล้แค่นิดเดียวเอง อย่างพี่เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดก็ประสบความสำเร็จได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ